โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ID Level 10 ของ KORNSUS นะครับผมทุกคนก็คือทุกคนก็น่าจะเห็น Ranger ของทีมผมในตอนนี้นะครับก็คือมันเนี่ย Ranger ค่อนข้างที่จะดูดีแล้วนะ แต่ว่ามันจะดูดีกว่านี้นะผมทุกคนถ้าเกิดผมเนี่ยเก็บคู่หลักของ collabo นี้ได้นะผมทุกคนก็เป็นทางด้านเต่าเลนแล้วก็โยนะ ก็คือมันมีเหตุผลมากมายเลยนะผมทุกคนที่ผมเนี่ยต้องเก็บ Ranger 2ตัวนี้นะเหมือนที่ทางบ้านเนี่ยเคยอยากรู้สึกว่าอยากจะย้อนอดีตไปนะผมทุกคนเพื่อที่จะไปทำการเก็บเอลซ่าหรือว่าไทกะหรือว่าเมลิโอดัสนะผมทุกคนแต่ว่ามันก็ทำไม่ได้แล้ว ถ้าในตอนนี้ผมยังมีโอกาสที่จะเก็บ 2 ตัวนี้อยู่ผมก็จะพยายามเก็บนะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ 21 ชั่วโมงเท่านั้นนะผมทุกคนนะในการเก็บของ collabo 2ตัวนี้นะ ก็บอกเลยนะผมทุกคนว่าผมจะต้องทำให้ได้นะผมทุกคนเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันมี Ranger 9 ดาวเข้ามา ผมไม่รู้ว่า Ranger 9 ดาวจะเก่งขนาดไหนนะผมทุกคนแต่ถ้าเกิดเจอความสามารถในการตัดเกิด 5 วิแก้ทางเนี่ยต่อให้เก่งขนาดไหนมีแร่ถูกขนาดไหน แต่ไม่สามารถเรียกได้มันก็โดนแก้ทางได้นะผมทุกคนผมก็เลยเล็งเห็นไว้ว่า เราควรจะเก็บ Ranger 2ตัวนี้ไว้ในทีมนี้นะเพราะว่าในทีมเนี้ยจะกลายเป็นทีมที่ผมเนี่ยจะปั้นในอนาคตนะผมทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยตอนนี้รูบี้มันมีเพียงแค่1รูบี้นะเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัดภาพไปเติมเงินก่อนเลยละกันนะผมทุกคนก็ในตอนนี้นะครับผมเนี่ยได้ทำการเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนก็เป็น 2,132 รูบี้กับอีก 26 รูบี้นะก็คือผมเนี่ยได้ทำการเติมแพ็คแจ้งเกิดไปนั่นเองนะผมทุกคนก็สำหรับใครที่อยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คนะผมทุกคนก็คือในตอนนี้นะ ทางเพจ KORNSUS เนี่ยเปิดรับเติมเงินนะผมทุกคนไม่ว่าทางบ้านจะมีแพ็คไหนอยู่ในไอดีก็สามารถทักแชทมาเติมเงินกับทางเพจ KORNSUS ได้เลยนะผมทุกคนแล้วก็ยังมีแพ็คพิเศษด้วยนะก็คือแพ็คแจ้งเกิดที่ผมได้เติมไปนั่นเองนะผมทุกคนก็คือจะได้ 2,132 รูบี้ในราคาเพียงแค่ 2,599 บาทเท่านั้นนะผมทุกคนถ้าเกิดทางบ้านเนี่ยไปเติมเองก็ได้รูบี้ 2,132 รูบี้เนี่ยก็จะเสียเงินประมาณ 4,200 เกือบ 4,300 บาทนะผมทุกคนแต่ถ้าเกิดเติมผ่านเพจ KORNSUS เสียเพียงแค่ 2,599 บาท ก็คือประหยัดทันทีกว่า 1,500 บาทนะผมทุกคนบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆนะ ก็รูบี้เนี่ยมันไม่มีวันบูดนะผมทุกคนแต่ว่ามันมีวันหมด เวลาที่ผมเนี่ยรูบี้หมดเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นนะผมไม่รู้ว่าทางบ้านเป็นหรือเปล่านะแบบว่าเข้ามาในไอดีแม่งมีรูบี้อยู่ 5-6 รูบี้อะไรเงี้ยแม่งมันเจ็บหัวใจนะผมทุกคนแบบว่าจะสลับเกียร์ก็ยังไม่มีรูบี้จะใช้ โอ้มันเจ็บปวดหัวใจนะผมทุกคนมีไว้ก็ย่อมดีกว่านะผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปหวดเลยละกันนะผมต้องการ Ranger 2ตัวนี้มาครอบครองนะผมทุกคนมาก็ 2,100 รูบี้ถ้าถามผมมีโอกาสได้สูงไหมผมบอกเลยว่า โอ้มันแพ็คแจ้งเกิดอ่ะมัน 2,100 รูบี้อย่างน้อยก็ได้การันตีแล้ววะเปิด โอ้โหเอาแล้วไง ก็ เอ้ยทำไมวงการเกมไม่ให้หน้าใหม่เกิดบ้างเลยวะ ก็อยากจะให้ดีนี้เกิดนะผมทุกคนเพราะว่ามันมีริมูรุนะเป็น collabo slime ที่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชอบมากเลยนะผมทุกคนนะผมก็อยากจะเก็บเอาไว้ปั้นในอนาคตนะเวลาที่ตอนที่ริมูรุมัน rare มากๆนะคือในตอนนี้ต้องยอมรับเลยนะว่า slime เนี่ยในเลเวลน้อยๆเนี่ยมันค่อนข้างหายากมากเลยนะผมทุกคนสำหรับใครที่มีสะสมเอาไว้เนี่ยผมยินดีด้วยนะคือมันหายากจริงๆอ่ะผมเนี่ยนะอยู่ใน การซื้อขายเพจผมเนี่ยเพจ KORNSUS นะผมซื้อขาย ID มาเกิน 2-3 หมื่น ID แล้วนะผมทุกคนคือผมเนี่ยจับ ID มาแทบจะทุกรูปแบบทุกลีกแล้วผมเนี่ยจับ ID แบบว่าระดับลีกตำนานมาไม่ต่ำกว่า30 ID จับ ID ลีกธรรมดามาเนี่ยโอ้โหเป็นหมื่น ID แล้วผมทุกคนก็คือ ผมสังเกตได้เลยผมเนี่ยพบเจอริมูรุค่อนข้างน้อยนะผมทุกคนและอีกตัวที่ผมพบเจอน้อยก็คือทนายนะก็ประมาณนี้นะผมทุกคนโอเค โอ้โหเฮ้ยมันไม่มาเลยอ่ะมัน เอาแล้วไงมอบความตึงเครียดได้ก่อนอีกแล้วไงโดนไป 1,200 รูบี้นะยังไม่มานะผมทุกคนเดี๋ยวเราต้องเปิดต่อแล้วนะเฮ้ยเติมแพ็กแจ้งเกิดต้องเกิดดิโอเค โอ้โห เฮ้ยแม่งได้เอาตัวใส่ตู้ป่าวะเอาแล้วไงไอ้กอนตอนนี้ยอมรับเลยนะผมทุกคนว่าค่อนข้างตึงนะเดี๋ยวเรามาเช็ค rate drop ก่อนเลยละกัน rate drop ทั้งหมดนะถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ 3% นะผมทุกคนทั้งล่าง ultra แล้วก็ร่างธรรมดารวมกันนะตอนนี้เราเหลืออีกแค่659รูบี้เท่านั้นนะผมทุกคนโอ้โหเอาแล้วมือไก่หน้าผากเลยเพิ่งเติมไป 2,000 จะไม่ได้อะไรกลับบ้านจริงเหรอวงการเกมใจร้ายไก่กอนขนาดนั้นเลยหรือไงโอเคโอ้โหใจร้ายจริง ก็เอาให้หมดนะผมทุกคนโอเคก็ 2,100 รูบี้ของเรา โอ้ 2,500 ของเราน่าจะแดนไปแล้วนะตอนนี้ โอ้โหวงการเกมแม่งเล่นงานไอ้กอนนี่สนับสนุนค่าข้าวค่าน้ำทีมงานเสมอแต่ว่าทีมงานหรือว่าวงการเกมแม่งเล่นงานไอ้กอนว่ะไม่เป็นไรนะผมทุกคนเดี๋ยวเราขอเปิดกล่องการันตีเลยละกัน ก็มา ขอเลยเลนถ้าไม่ได้เลนขอโยถ้ามาตัวอื่นคือเจ๊งบอกเลยนะผมทุกคนคลิปนี้บุลุยรุปปุงโอ้โหโยโอเคก็ตอนนี้นะเรามี damage ทั้ง3ธาตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนก็เป็นทางด้านโย แล้วก็ริมูรุนะแล้วก็ดำนะผมทุกคนแล้วก็ยังมีทางด้านเจมชุดม่วงหรือว่าเจมมืดนั่นเองนะผมทุกคนก็สำหรับ ID นี้ถ้าให้คะแนนความเกลือผมให้คะแนนไป10เต็ม10เลยละกันนะผมทุกคนค่อนข้างที่จะเกลือมากนะและตัวธรรมดาที่เปิดมาได้นี่คือใช้การไม่ได้เลยนะผมทุกคนแต่ละตัวคือค่อนข้างที่จะปวดหัวเลยนะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ID ต่อไปเลยละกันนะผมทุกคน ก็มาต่อกันที่ดีเลเวล Master 99 เลยละกันนะผมทุกคนก็คือในตอนนี้ผมจะบอกทางบ้านก่อนเลยนะว่าผมเนี่ยโดนดราม่าค่อนข้างที่จะหนักมากๆเลยนะโดยเฉพาะดราม่าคนไทยไม่ตีไทยนะผมทุกคนโอ้โหดราม่านี้เป็นดราม่าที่ทำให้ผมเนี่ยปวดหัวอย่างมากเลยนะผมทุกคนเพราะว่ามันเนี่ยมีคนคิดต่างแล้วก็คิดไม่เหมือนกันค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าผมเนี่ยนะรับฟังทุกความคิดเห็นนะผมทุกคนนะผมเคารพทุกการตัดสินใจของทุกคนนะคือเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาอธิบายความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะคือผมเนี่ยนะโดนดราม่าค่อนข้างเยอะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ตีทั้งยูทูบเบอร์คนไทยแล้วก็ตีคนไทยแล้วก็ตีคนคือผมเป็นคนที่ตีคนทั้งโลกอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเจอประเทศไทยอาร์เจนตินาสเปนเกาหลีไต้หวันลาวอะไรเงี้ยผมก็ตีหมดนะผมทุกคนผมไม่ค่อยได้สนใจอะไรนะผมสนใจแค่ว่าผมเนี่ยสามารถเอาชนะทีมไหนได้บ้างแล้วผมก็กดไปที่ทีมนั้นนะผมทุกคนก็บอกเลยนะผมทุกคนว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะลำบากใจผมเหมือนกันนะเพราะว่าบางคนเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยตีคนไทยไอ้นี่มันไม่รักชาติไอ้นี่บอกว่าเป็นคนไทยได้เต็มปากบ้าหรือเปล่าเกมก็คือเกมนะผมทุกคนคนไทยทุกวันนี้นอกจอแม่งยังต่อยกันเองอยู่เลยนะผมไม่ค่อยได้ซีเรียสเรื่องนี้เท่าไหร่นะผมทุกคนแต่แบบว่าบางคนเนี่ยเขาก็ซีเรียสนะเรื่องคนไทยไม่ตีไทยนะแล้วก็บอกว่าการที่คนไทยไม่ตีไทยเนี่ยเป็นการผูกพันธมิตรกันนะผมทุกคนส่วนตัวคือผมมองว่าการผูกพันธมิตรเนี่ยนะมันทำได้หลายรูปแบบเลยนะผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ในเกมถามว่าใส่เกียร์นี้ดีไหมการช่วยกันตอบเป็น community ที่ดีนะคือผมมองว่าเป็นการผูกมิตรนะผมทุกคนส่วนในเกมเนี่ยจะสามารถรีมาตีกันเองก็ได้นะแบบว่าหรือว่าคนเนี่ยคุณก็สามารถตีผมได้ผมก็สามารถตีคนได้ไม่ว่าทางบ้านเนี่ยจะอยู่ลีกไหนนะถ้าเกิดรีเจอผมเนี่ยสามารถยัดเยียดความพ่ายแพ้กับผมได้เสมอเลยนะหรือว่ารีมาตีผมได้เลยนะผมไม่ค่อยได้ซีเรียสเรื่องนี้เท่าไหร่นะผมทุกคนผมมองว่ามันคือเกมนะแล้วหลายคนที่แบบว่าโดนคนไทยตีแล้วไปร้องไห้ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยคือผมมองว่านั่นแหละคนนั้นคือโดนเกมเล่นแล้วคือไม่เข้าใจจุดประสงค์ที่แท้จริงของเกมนะผมทุกคนก็คือเกมเนี่ยนะเขาออกแบบมาเพื่อให้ตีกันทุกชนชาตินะผมทุกคนค้ากันไปนะเพราะว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่ค่อนข้าง global นะผมทุกคนนะมันเป็นเกมที่ทั่วโลกเล่นกันนะแล้วมันไม่ใช่เซิร์ฟเอเชียหรือว่าเซิร์ฟไทยที่แยกออกไปนะผมทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่าคนไทยจะไม่ตีไทยกันเองเนี่ยคุณก็ไปเล่นใน community ของคุณนะผมทุกคนถ้าเกิดคุณเจอคนที่คิดต่างเนี่ยแบบผมอย่างเงี้ยผมตีคนไทยผมตีคนทุกชนชาติคุณสามารถตีผมได้เหมือนเดิมนะผมทุกคนผมถ้าผมดีเจอคุณผมก็ตีเหมือนกันนะผมไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่นะผมทุกคนประมาณนั้นนะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากใจนะครับตามนั้นนะผมทุกคนคือผมมองว่าแล้วก็เรื่องที่ผมเนี่ยไปตียูทูบเบอร์คนไทยด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นพี่อาร์ตลุงยุทธหรือว่า TK Ranger นะผมมองว่า เป็นเรื่องธรรมดานะผมทุกคนที่ยูทูบเบอร์เนี่ยรีมาเจอกันแล้วก็อยากจะประลองทีมกันนะผมทุกคนคือมันมีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะถ้าสมมุติว่าแจกคะแนนไปเนี่ยก็จะได้แค่ 25 ถึง 40 คะแนนนะผมทุกคนคือมันได้ค่อนข้างน้อยนะแต่ถ้าเกิดเราตีกันเนี่ยสมมติว่าผมกับพี่ทีเคตีกันใช่ไหมมันเป็นการแลกเปลี่ยนฐาน FC นะผมทุกคนมันเป็นการแลกเปลี่ยนฐานคนดูกันนะมันจะทำให้ช่องเนี่ยใหญ่ขึ้นทั้งคู่นะจะทำให้ในอนาคตเนี่ยช่องใหญ่ขึ้นยอด sub เพิ่มขึ้นได้ยอดวิวมากขึ้นมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากว่า 26-40 คะแนนที่ได้ไปนะผมทุกคน คือถึงผมจะตีกันในเกมเนี่ยไม่ได้แปลว่าผมเนี่ยจะเกลียดกันนะผมทุกคนแล้วผมเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเจอกันตัวจริงเนี่ยนะเป็นทางด้านเพื่อนที่ผมมองว่าเป็นทางด้านช่อง YouTube ที่ทำงานในสายเดียวกันนะถ้าเกิดสมมติว่าผ่านบ้านผมผมก็จะเลี้ยงข้าวด้วยนะอันนี้เป็นการผูกมิตรที่แท้จริงนะผมทุกคนไม่ใช่ว่าแบบว่ารีในเกมไม่เจอกันอะไรเงี้ยแบบรีในเกมเจอไม่ตีกันอะไรเงี้ยผมมองว่ามันก็เป็นการผูกมิตรนะคือการผูกมิตรมันทำได้หลายรูปแบบจริงๆนะผมทุกคน ก็ถามหลายๆช่องดูนะยิ่งการตีกันเนี่ยนะเขาไม่ได้โกรธกันเลยนะผมทุกคนก็คือเขาเนี่ยยิ่งยินดีด้วยซ้ำไปนะเพราะว่ามันจะทำให้ยอดวิวของช่องเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะผมทุกคนประมาณนั้นนะทำให้ระยะยาวเนี่ยเขาได้รับผลประโยชน์มากกว่าข้อเสียนะก็ได้เพียงแค่20กว่าคะแนนเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะผมทุกคนแต่ถ้าเกิดได้แลกเปลี่ยนฐาน FC หรือว่าฐานคนดูเนี่ยนะมันทำให้ช่องเนี่ยเติบโตขึ้นแล้วก็ทำให้แบบว่าพอเวลายูทูบเบอร์เนี่ยเวลาที่เห็นยอดวิวที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยผมยอมรับเลยนะว่าทุกคนเนี่ยมีกำลังใจในการทำนะผมทุกคนถ้าเกิดทำช่องมาไม่มีคนดูเนี่ยก็จะมันก็เหมือนว่าเดี๋ยวทำไปสักพักก็ต้องหยุดทำนะผมทุกคนอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะมันเป็นสัจธรรมของโลกนะผมทุกคนใครๆทำมาก็อยากจะ ให้มีคนดูเยอะๆอะไรงี้นะผมทุกคนให้มันมีความสุขในการทำนะอย่างผมเงี้ยคือผมไม่ค่อยได้สนใจเม็ดเงินเท่าไหร่นะผมทุกคนผมสนใจแค่ว่าความสุขที่ผมได้รับจากเกมนี้เท่านั้นนะทางบ้านหลายคนเนี่ยลองดูเลยนะผมทุกคนแต่ละคลิปที่ผมเติมไปอย่างคลิปเนี้ยผมเติมเงินไปทั้งหมดก็คือ เท่าไหร่วะ 2,000 กว่าบาทนะผมทุกคนคือผมเนี่ยเติมเงินไปแต่ว่ายอดวิวที่จะได้เงินจากยอดวิว YouTube เนี่ยคือผมพูดตรงๆเลยว่าได้หลักร้อยนะทางบ้านไปสามารถไปตรวจสอบได้เลยนะผมทุกคนเพราะว่ายอดวิว YouTube เนี่ยเพียงแค่ 2-3 หมื่นเนี่ยมันได้เงินแบบว่าโอ้โหจะพูดยังไงดีให้ทางบ้านเข้าใจ ก็คือล้านวิวเนี่ยจะได้ประมาณหมื่นต้นๆนะผมทุกคนแล้วหมื่นวิวเนี่ยจะเหลืออะไรนะทางบ้านนะผมให้ทางบ้านคิดแค่นี้นะคือผมทำเกมนี้เพราะความสุขเท่านั้นนะผมทุกคนผมเนี่ยไม่โดนเกมเล่นนะผมพูดตรงๆเลยทางบ้านหลายคนที่เห็นผมเติมเงินเยอะขนาดนี้ผมเติมเงินผมเสียเงินแต่ว่าผมได้ความสุขกลับคืนมานะผมทุกคนมันเป็นการที่เสียเงินซื้อความสุขนะหลายคนอยากได้รถ หลายคนอยากได้บ้านก็ต้องเอาเงินไปซื้อนะพอซื้อเสร็จก็จะมีความสุขนะผมทุกคนก็ประมาณนี้ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะที่ผมเติมเกมเพราะว่าผมก็หวังความสุขเหมือนกันนะผมทุกคนผมไม่อยากให้ทางบ้านเนี่ยคิดมากนะเรื่องคนไทยตีคนไทยอะไรงี้นะหลายคนถ้าเกิดใครที่คิดแบบผมก็สามารถตีคนได้ทุกชนชาติเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเป็นมิตรกันในเกมอะไรงี้ก็แล้วแต่นะผมทุกคนแต่ส่วนตัวคือผมเนี่ยไม่ผูกมิตรกับใครนะผมเจอต่อให้เป็นลูกแคนผมเองลูกกิวผมเองเนี่ยถ้าผมเจอในโหมด PVP ผมก็ซัดนะผมทุกคนเพราะว่าผมเนี่ย มองไว้ว่าแบบว่าผม ผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะผมเจอทีมไหนถ้าผมตีไม่ไหวผมก็รีหนีนะผมทุกคนถ้าเจอสาวๆก็แจกแต้มนะไม่คิดอะไรมากนะผมทุกคนก็สำหรับเกมนี้ก็เตรียมพร้อมนะผมทุกคน โอเค เดี๋ยว9ดาวมาจะสนุกกว่านี้อีกนะเดี๋ยว9ดาวมาเนี่ยน่าจะมันกว่านี้เยอะเลยนะผมทุกคนแบบว่าผมก็เห็นทางบ้านคอมเมนต์มาว่า9ดาวจะมาเนี่ยตัวธรรมดาเนี่ยผมว่าน่าจะอัพก่อนนะไม่ว่าจะเป็นบาวไฟหรือว่าจะเป็นทางด้านบอสเคหรือดุริยางนะเพราะว่าวงการเกมในตอนนี้คือตัวพวกนี้มันต้องยอมรับเลยว่าเป็นตัวฮิตนะอย่างบาวไฟเนี่ยเป็นลูกรัก GM นะผมทุกคนมีทั้ง skin ฮาโลวีนเป็นของตัวแม่งเองด้วยนะแม่งโคตรเฟี้ยวเลยนะผมทุกคนอันนี้ตัวนี้เลยเดี๋ยวผมเปิดให้ทางบ้านดู ผมไปโดนมาเหมือนกันนี่ตัวนี้เลยนะ ก็นี่เลยบาวมัมมี่นะเป็นเซตฮาโลวีนนะเป็น limited นะผมทุกคนคือจะหาได้เนี่ยต้องเติมเงิน1,000 กว่าบาทเท่านั้นนะตอนนั้นนะแพ็คตอนที่แพ็คมานะผมเติมเงินไป1,000 กว่าบาทนะเพื่อที่จะได้บาวมัมมี่มานะผมทุกคนก็ค่อนข้างที่จะ เสียดายไม่เสียดายหรอกมัน limited อ่ะมันของมันหาไม่ได้อีกแล้วนะต่อให้กำเงินมา 20,000 รูบี้เปิดตอนนี้มันก็ไม่มีอีกแล้วนะผมทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับบาวไฟผมว่าในอนาคตต้องมีอัพขึ้น9ดาวแน่นอนนะผมทุกคนก็อยากให้ทางบ้านเนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจกันให้พร้อมนะให้ทำเป็นร่าง8ดาว hyper max ไว้ก่อนนะผมทุกคนแบบดาวินชีอย่างเงี้ยเขาเรียกกันว่า hyper max นะผมทุกคนร่าง hyper แล้วก็ max 240นะก็จะสามารถอัพขึ้น9ดาวได้นะผมทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะผมทุกคนสำหรับใครที่คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการตีคนไทยเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยละกันนะ